สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับ ก็เป็นหลาย ๆ ผลงานนะครับ ที่ทางทีมงานของผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงออกไปนะครับ ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้รถหลาย ๆ รุ่นก็ดีนะครับ หรือว่าหลาย ๆ ค่ายนะครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับ จากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการติดตั้งก็ดีนะครับ หรือสร้างเวทีเสียงที่สมจริงสมจังนะครับอ่าตรงนี้นะครับ อย่างเช่นวันนี้นะเพื่อนสมาชิกนะครับรีวิวนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเหมาะสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้รถสี่ประตูพลาดไม่ได้นะครับกับเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer สายพันธุ์อเมริกันนะครับนี่เลยนะครับเพื่อนสมาชิกผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับนะฮะที่ให้ความไว้วางใจทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และนะครับได้นำรถ Toyota Hilux Revo สี่ประตูคันนี้แหมป้ายแดงดูแล้วแหมนะครับรถรุ่นนี้นะบนท้องถนนนะครับนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับและเหมาะกับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับชุดนี้สายพันธุ์อเมริกันอย่างแน่นอนนะครับผม เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ ผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่เข้าใจนะฮะระบบการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเราไม่ต้องรอช้านะฮะเดี๋ยวเรามาชมนะฮะว่าเราติดตั้งลักษณะไหนนะครับให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นและชัดเจนนะครับและรวมไปถึงนะฮะเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer นะครับเป็นตู้ตรงรุ่นนะเพื่อนสมาชิกช่วงหน้าด้านในของผมเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับในรถ TOYOTA REVO สี่ ประตูคันนี้นะครับทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และพึกได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงชุดนี้นะครับผมต้องขออนุญาตเรียกคำว่าชุดสายพันธุ์อเมริกัน เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงชุดนี้ให้เพื่อนสมาชิกที่ใช้รถสี่ประตูนะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนสมาชิกเหมาะแบบนี้ในการติดตั้งเป็นตัวตู้สูตรตู้ตรงรุ่นการติดตั้งง่ายนิดเดียวและรวมไปถึงปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับเราติดตั้งเจ้าลำโพงเสียงกลางในตำแหน่งเดิมนะครับแต่แฝงไปด้วยเทคนิคเราติดตั้งลักษณะไหนให้ได้เสียงที่มีคุณภาพโดดเด่นเหมือนมีนักร้องนั่งอยู่ด้านในจริง ๆ ตามมาชมฟุ๊บแหม่นะครับเพื่อนสมาชิกดูสิฮะงานดีๆเนียบๆมาร้านผมจบนะ นี่ฮะดูฮะเราปูพื้นฐานไว้ฮะให้เขามีโครงสร้างแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งนะครับแผ่น Damp เนื่องด้วยแผงประตูเนี่ยเพื่อนสมาชิกเขาเป็นโลหะไงนี่ ตราบใดนะครับเจ้าลำโพงชุดใหม่เขาทำงานจะมีเสียงสะท้อนตามช่องโหว่ต่างๆนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วรวมไปถึงค่า leak คือการรั่วไหลมีไหมไม่มีแล้วการสั่นไม่มีแล้วเหมือนเรามีตู้ลำโพงดีๆทีเดียวนะครับและถัดมานะฮะผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพงเสียงกลางกันบ้างนะครับก่อนติดตั้งนะครับนี่เช่นเดิมตรงนี้ก็มีผลเกี่ยวกับรายละเอียดชิ้นดนตรีโดยการออกแบบนะครับเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อมารองรับนะฮะลดเสียงที่ตกกระทบเห็นไหมฮะเพื่อนสมาชิก ผมเน้นนะผมเน้นเกี่ยวกับการติดตั้งนะเพื่อนสมาชิกเรามาดูกันเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนสมาชิกแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับกลับไปถึงบ้านทานข้าวอร่อยนอนหลับฝันดีตื่นเช้ามาทำงาน happy แน่นอนถ้าไม่เชื่อมาอัปเกรดดูอ่านะครับ ชุดหลังนะครับก็เช่นเดียวกันเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ลำโพงชุดหลังนะครับเป็นลำโพง coax นะติดตั้งในตำแหน่งเดิมนี่เพื่อนสมาชิก ในการออกแบบติดตั้งนะเราไม่สามารถย้ายได้นะเพื่อนสมาชิกนะครับเราติดตั้งในตำแหน่งเดิมแต่แฝงไปด้วยเทคนิคนะครับ นะฮะเพื่อนสมาชิกดูสิครับ spacer และตามไปด้วยลดความสูญเสียเขาเรียกว่า Extra Link นะครับตรงนี้คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงานของผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูนะครับขุมพลังเบสที่แน่นๆความลงตัวโดดเด่นแน่นอนตู้สูตรตู้ SubWoofer สายพันธุ์อเมริกันต้อง เอ็ม ที เอ็กซ์ ด้านในครับ ปั๊บตืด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 แหมเอวมาโยกไปโยกมาเบสมันโดนนะเพื่อนสมาชิกนะครับตั้งแต่ผมได้รีวิวนะครับผมผมต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจทีมงานของผมนะครับได้นำรถมาอัปเกรดระบบเครื่องเสียงต้องขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกครับเรามาดูกันเลยฮะเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer สายพันธุ์อเมริกัน เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับเขาเป็นตู้ตรงรุ่นจริงๆนะเพื่อนสมาชิกรีวิวนี้นะครับเพื่อนสมาชิกที่ใช้รถสี่ประตูอย่าพลาดดูแล้วดูอีกดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยอ่าขอกันแบบนี้ดีกว่าเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่แหละครับที่ผมบอกเป็นตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer เนื่องด้วยนะครับเขาไม่ต้องมาขยับตัดต่อใดๆเลยนะในการซับเสียงปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีเยี่ยมยกนิ้วโป้งตามเคยนี่เพื่อนสมาชิกดูสิครับในการออกแบบดีไซน์ของเขานะฮะเขาถึงบอกไงเป็นตัวตู้สูตรไอ้คำว่าตู้สูตรไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเบสแน่นๆและนุ่มๆและรวมไปถึงนี่นะครับ เจ้าตัวตู้นี้นะครับเขามี Power Amp ในตัวทำการขับซับนะ นี่เพื่อนสมาชิกดูสิครับ อ่ะปีนไหนๆก็ปีนเอาให้ถึงลูกถึงคนเอาให้เห็นเห็นกันไปเลยนี่เพื่อนสมาชิก ทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์เพื่อนนะครับจัดสายเข้าเป็นหมวดหมู่เดินเป็นระเบียบทีเดียวนะฮะตรงนี้สะดวกสบายนะครับอ่าเวลาตรวจเช็คตรงนี้สะดวกสบายอย่างแน่นอนทุกอย่างนะครับเบลเบลใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทีเดียวอ่ะโหเดี๋ยวผมก็ แหมผมได้ feel อ่ะสำหรับการอัปเกรดนะครับระบบ ตู้สูตรตู้ SubWoofer นะครับเป็นระบบเสียงที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับก็เสร็จสิ้นที่ร้อยนะครับ
ครับเพื่อนสมาชิกครับผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับผมขออนุญาตเรียกอีกสักครั้งชุดสายพันธุ์อเมริกันนะเพื่อนสมาชิก นะครับเสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับรวมไปถึงนะครับเป็นตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer เป็นตู้ตรงรุ่นจริงๆเพื่อนสมาชิกเห็นการติดตั้งกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูขุมพลังเบสที่แน่นๆนะครับผมความลงตัวโดดเด่นขนาดไหนนะครับถึงเพื่อนสมาชิกทุกท่านให้ความสนใจนะครับตามมาฟังพวกผมเลยนะครับ
โอ้โหเพื่อนสมาชิก ผมเปิดแค่ ห้าหก วินาทีเสียงเบสที่แบบ เห็นนะครับเบสลอยมาอย่างถือว่าไวมากนะความลงตัวโดดเด่นมากนะครับเบสที่ลอยมานะครับ รู้สึกมีความเร้าใจความตื่นเต้นขยับโยกซ้ายโยกขวาโยกได้โยกเลยนะเพื่อนสมาชิกใส่ได้ใส่เอวเลยนะครับฟังต่อ
โอ้โหเพื่อนสมาชิก สิบเก้า วิมีความเร้าใจความตื่นเต้นโอ้โหเห็นนะครับเห็นไหมฮะเพื่อนสมาชิกเรารู้สึกเราผ่อนคลายนะ ฮะเพื่อนสมาชิกผมบอกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมถึงบอกไงเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านให้ความสนใจเพราะว่าพลังเบสที่มันแน่นแบบ เบสมันโดนอ่ะผมอธิบายเบสมันโดนเบสมันได้นะเพื่อนสมาชิกนะครับฟังต่อนะเพื่อนสมาชิก
I know you need a friend, someone you can talk to, who will understand what you're going through. When it comes to love, there's no easy answer. Only you can say what you're gonna do.
ครับเพื่อนสมาชิกครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้เบสมันโดนเบสมันใช่เบสมีมิติ Base ล่องหนทีเดียวผมบอกแล้วเวลาฟังเรารู้สึกอ่ะแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ที่ผมจะขยับเอวอะไรพวกนี้คือมันได้นะแล้วมันใช่มันรู้สึกมันผ่อนคลายมีความเร้าใจความตื่นเต้นเห็นไหมครับกับเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer ผมฝากด้วยนะครับสายพันธุ์อเมริกัน เอ็ม ที เอ็กซ์ การันตีสักรอบนะเพื่อนสมาชิกเสียงละเกินราคาแน่นอนเชื่อผมนะครับช่วงนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะอีกนิดนึงเพื่อนสมาชิกอีกแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งวางดูต่อนะเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยากอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับแต่ไม่รู้ว่าอัปเกรดแล้วจะเพราะไหมเหมาะกับรถเราไหมมาร้านผมมาคุยมาปรึกษากันและเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจ character อย่างแน่นอนนะครับเชื่อผมนะเพื่อนสมาชิกร้านวอนซาร์เพื่อเรามีห้องทดสอบมิติและวิธีเสียงและรวมไปถึงรถ demo ในการลองนะครับลำโพงแต่รุ่นแต่ละค่ายผมบอกเลยว่าโดดเด่นและชัดเจนตอบโจทย์เพื่อนสมาชิกอย่างแน่นอนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ